เสิร์ฟกันนะคะนี่นะคะ ตักเสิร์ฟกันค่ะต้มแซ่บ สไตล์ป้าแบมนะคะ อร่อย ต้มแซ่บง่ายๆสไตล์ป้าแบมจ้านะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ตักข้าวอีกหนึ่งจานทานข้าวกันค่ะต้มแซ่บกับต้มแซ่บ ต้ม ตีนไก่ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน ต้ม รู้สึกว่าประมาณชั่วโมงนึงนะคะ เปื่อยแล้วนะคะใส่ช้อนไปสองครั้งนะคะ ช้อนสแตนเลสทำให้เปื่อยยุ่ย มาดูกันนะคะ ดูความเปื่อยกันนะคะ เปื่อยจนร่อนเลยนะคะ เนื้อร่อนเลยเนื้อร่อนออกเลย เปื่อย ต้มเอาน้ำทิ้งแล้วนะคะ แล้วนี่เราก็ทำการใส่รสดีไปสองก้อน อืม อร่อย อร่อยอร่อย ใส่พริกใส่มะนาวใส่ผัก ปรุงรสอร่อยค่ะ เป็นก็จะปรุงรสตามนี้นะเจ้า พริกแป้มะนาวปลาผงชูรสจบเจ้ามีอย่างนะเจ้า มาดูกันนะเจ้า ป้าแบมก็จะปรุงรสแล้วนะคะ บีบมะนาวใส่เลยนะคะ ใส่ซุปคนอร์แล้วไม่ปรุงรสอื่นแล้วนะคะ เค็ม กลมกล่อมผงชูรสกลมกล่อมไม่ใส่แล้วนะคะ ใส่คนอร์ไปสองก้อนนะคะจบนะคะในการปรุงรสเค็มกับผงชูรสนะคะ ก็จะมาใส่เผ็ดกับเปรี้ยวนะคะ เราก็จะใส่เผ็ดกับเปรี้ยวก็คือบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวใส่เข้าไปนะคะ แค่นี้นะคะ บีบมะนาวแล้วก็เอาพริกโรยไปเลยนะคะแทงแทงแทง แทงนะคะ ก็เป็นอันจบพิธีของการต้มแซ่บของป้าแบมนะคะ นี่ก็แบบง่ายๆสไตล์ป้าแบมไม่มีผักอื่นๆใดนะคะ เผ็ด เค็มเปรี้ยวกลมกล่อม จบเลยนะคะ ต้มแซ่บง่ายๆสไตล์ป้าแบม อร่อยอร่อย ลองทำทานดูนะคะง่ายๆสไตล์ป้าแบมแต่แซ่บนัว ขอบอกเลย อื้อหือกลมกล่อม หอมมะนาวล้วนๆนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากเลยนะคะ นี่นะคะต้มแซ่บง่ายๆสไตล์ป้าแบมจ้า อร่อยแล้วนะคะ นี่ก็โอเคแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ BamTourKinTiew ด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะพบกันพรุ่งนี้สามโมงเย็นเหมือนเดิม บ๊ายบายรวยๆนะจ๊ะทุกคน